ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ กินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ บรรยากาศอู้กับข้าว
ดูก่อน
บ่ทันได้กินข้าวเด้มื้อนี้เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
กินข้าวเหนียว
กินอะไรวะเฮ้ย
<laughs> กินข้าวเหนียวแซ่บเสย
เขา ว่านนี่ยังว่าไปละ
เอากับขนม
เอามาเอง
เออจกเองเลยเออ
เออจกเอาเองตัวจังได้หลาย ยกก็บ่ถึง
โอ้
โอ้ บาดตัวนี้
มันหิวเขาจิบจะมากินโตเขา
กิน
ที่มึงลองลูกมึงรู้ล่ะ
จิบทำบ้านเลย
โอ
สีตาขยะมันเจ็บมันเรื่องอะไรป้าป้าป้า
้ เอ้ ย โพดแล้ว
ทำไงหรอกนะ
โอ้กินได้เสยได้นั่น
ไม่ได้พูดถึง
อุ้ยมันถูกเลยเนี่ย
ทำไมหรอก อ้าว เขาแก้ต่างน้ำถุงมา
เห็นบ่น่ะ
จำพืชพ่อมาเนี่ยเอาไป
เออ
ไม่
จำ
เออ
เห็นแก้วข้างหลังวะ
พืชขาดบาน
มีน้ำแข็งปะ
เออจำแล้วจังกิน
โอ้น่ะ
แนะนำเลย
มึงกินมึงเบิ่งลูกมึงหลดบุญเอ้า
เอ้อ
ถามก่อน
เอาไปเยอะ
แตงโมขาดกี่โมงเหรอ
เวลานั้นมากแต่ว่า
ๆเอาอย่างก็
ครั้งนี้เลี้ยงพอดีมาแม่นเด้อบอกแม่ย่างโลด
ว่ากินแบบ
ไม่ต้องเอาดอก
มัน
ข้าวเหนียวกับปั้นบักใหญ่
ไม่ค่อยกินอยู่แล้ว
ใครไม่ค่อยกิน เขาก็รู้ว่ากินมันไม่ค่อยกินแต่ว่าเนี่ยกินเนี่ย
มาถึงลูกมาถึงลูก
เออเนี่ยเห็นไหมลูกมึงอ่ะ
มันอารมณ์ดี
กูนี่ลูกเตะ
มันอารมณ์ดีมันเล่นเนี่ย
โอ้ยฝน
เป็นไง
ฝน
ก็ออกจากที่นอนมาใจ
ปั้นข้าวเหนียว
No
โอ้ยเยี่ยวก็ล้นหัวล้นอะไรอ้วย มาอาบน้ำล้างคราบใหม่นั่นน่ะ
เอาที่แหล่ไปไหน
ฮะ
ที่แหล่มันอิ่ม
โอ้ก็เรื่องของมันย้ายมันต้องไปห่วงมันดอกมันเข่าแล้ว
สิแลมันโพดเนื้อ
มันหิวมันกิน
ฮะ
บ่ห่วง
เองแหละ
มันโพดเนื้อแล้วสิแลน่ะ
ต้องไปห่วงมันดอกอันอาหารชิ้นมันหลาย
มันกินจำลูกแล้วส่วนหนึ่ง
กินหลายแล้ว
เนื้ออืดแล้ว
มันห่วงแต่ยายนี่แหละมันห่วงแต่แม่มันนี่แหละ แม่นี่ที่บ่เป็นแม่นั่น
อ๋อ
เยี่ยม
อย่าบ่มีผู้ไปเตะมึงได้อยู่เด้อมันสิว่า
นั่งก่อนยืนก่อน
เฮ้ยบ่กล้าคอบ่เนี่ย
ยังไม่กิน
บ่กล้าดอกกินเท่าละหน่อย
เนื้อ เพราะมันบ่ได้กัดเขาเนาะ
มันไม่แถว
เอาเท่าละหน่อย
ทำไมผู้เด็กกินตะไคร้แดงดูดิ
เจ๊คะ
ไม่เค็ม
เหม็น นี่ใครจะมามา
อันนี้ยังใครเขามัน
นี่ใครจะมามาไม่มีคนกิน
อันนั้น เล็บ
เดี๋ยวมันจะเสีย
อะไร เขาจะเอามาจากทางไหน
ป้อนข้าว
แก้อยู่เลยเหรอซึม
ทำไมนี่มันดำไม่ได้มันเหลืองมาก
ถามเบรู้ตัวได้ใครเขาใครแดงใครขาวใครเหลือง
ไอ้เหลืองมันพอดี
ซี่เลยล่ะสีเหลืองมึงเนาะ
ไอ้ตัวนี้ยังเก็บเอง
กูก็เพิ่งอาบน้ำให้มึงไปเมื่อเช้านี่เองนะ
สีเหลือง เงือบเงือบเงือบ
เต็มหูเลย
เงือบเงือบเงือบ
อุ้ยบาทนี่
เงือบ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 
บาทนี่บาทนี่เอ้ยเกลือกเอาเลยบาทนี่
ก็แล้วทำมาเลย มา
เนี่ยเดี๋ยวอมอะไรกับนั่นเนี่ยก้อนนี้ใหญ่สุด มันหิวขนาดใดหลานมึงอีซี่
พูดอ่ะ โอ้ย
เงือบเงือบ
บ่เอาน้ำมาตั้งไว้มันน้ำเธอมันแก่เขา
โอ้ย
อะไร
ล้างน้ำน้ำตั้งมา
กระโดดสู้บังกระโดดอ้าวไทยที่ไปดู
บ่ได้ป้อนยากเลย
เออเงือบเงือบเงือบเอามาให้ก่อนนะแม่
หายไปเลย
เออ
ให้ก็บ่ให้ห้องก็บ่ห้องมันแหละ
แม่งบาทนี่ซัดข้าวเหนียว
ตามใจมันเอามาให้มันกิน
โอ้โห
เบิดบัดนี้อาบน้ำใหม่เด้อ
แต่ว่าผมไม่ได้กินนมกินน้ำนะ
แม่มาสนใจ
ใครเยี่ยมมากว่าได้กินบ่เลยเนี่ย
นั่นเลย
ปล่อยเขาตั้งเมื่อวาน
เอา
นั่นเลย
เนี่ย เอากิน
แก้ไขมาให้ที่เขา
เอา
ถอยหลัง
นี่ไงเนี่ย
กินไปแล้ว
บ่เห็นปั้นข้าวแล้วหายแล้วบาทนี้
ไปแล้ว มานี่ลูกมานี่มานี่
อ้ามาแล้วทีนี้แล้วครับ
มานี่ลูกมานี่
อะไรแ
เนี่ยแมวแมวแมว
แอบมองแอบมองข้าง
แมวแมว
ม่แต่จะมันมาจากไหน
อืม
ถอยหลังเลย
มันเดินหนัง
อืม บ่เห็นข้าว
มา
เอา
ตายแล้วสภาพ
จะไม่รู้เลย
มันสิบ่ได้อาบน้ำอีกบ่
ไปนานไปเลย
อาบไม่แล้วรุ่นเนี่ย
อันอาบข้าวแล้ว
ปากคนนอน
เบิ่งสภาพว่ารถหิวบ่หิว งาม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  งาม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 ว่ะ
บ่ป้อนจักเทื่อเนาะกินเองตัว
อืมเขา
บ่ได้หากินเองนั่นน่ะเห็นบ่น่ะ
อืม
บ้านปานไก่อะเนาะ
เออ
บ้านเขาปานไก่อะเนาะ
อ่าน
อืม
ไผบอกบ่ป้อนน่ะกินเอง
งามงามงามอืม
ไม่หวัง
ดังกูเดินถึงหมดเลยเนาะ
แล้วผมเมื่อนั้นน่ะเขาเอาลูกชิ้นให้มันแห้งเลย ไปแล้วแม่
งามงามงามมันหิวเนาะ
โอ้น่ะโอ้ยหิวข้าวกินข้าว
ขวดมานะ
ไอ้จังไหนมันหิว
โอน
ลูกชิ้นเอาลูกชิ้นมามันเป็นหม้อ
อืม
แล้วลูกชิ้นเลยปวดไง
อืม อืม
เบิดใหม่น้อง ไข่ปลา เนี่ย นั่งไป
กินมันกินได้ทำไมก็กิน
โอ้บีบกระดิ่งปานขายไอศกรีมเว้ย
อะไร
แล้วก็เลย
เขาปอดนะไปบ่มันน้ำหยังดอกเขากินดีเบิดแต่ละใหม่ทองใหม่ อีลูกกินหนักยังครับ
อืม
โอ้ ลุง
มานี่เหรอสะใภ้ เวฟน่ะมาอยู่ที่เหรอบ่
โอ้ยอะไรยังมันจริง เก็บไว้ เอาใส่ถุง
แล้วอยู่บ่ล่ะเจ้า กินแล้วอยู่บ่
ยังไงนะ
โอ้ยแสบปากกันเนาะ
ต้องลวกจิ้ม
มันอิ่มไปกินจุกันแล้ว จิ้มกับพวกกินอยู่ไปล่ะ
หมด
สามีตัวเรากินอยู่บ่
ผัวก็ว่าผัวเหรอว่าจะว่างว่าสามี
ผัวตัวกินอยู่บ่จิ้ม
กินบ่นั่นแหละแต่เมียมันบ่สนใจ เวลานั้นไปข่มขืนเอาเขา
มันจะขายโลกามันกินพวก
มันจะขายอะเนาะมันก็เป็นผู้ใหญ่แล้วมันก็จะขายก็
แล้วก็เป็นไม่กินน้ำหลัง ขายเป็นกินน้ำหลัง
บางทีไม่เคยไม่หรอก
เก่าแล้วเขาท่าลูกแล้ว
กินมันก็เต็ม
เออเออเออยายนี่สิ
เอ้าบิดไปไหนอ่ะ
ดูดูดิงามงาม
ไปหาปลากันดีกว่ามั้งบิด
โอ้ย
ไปหาปลาใส่บาตร
หนาวสิแล้ว
มันบ่เป็นยามปี
ไปหาปลาโอ้ยโอ้ยมึงมาบอกได้หรอธนาคาร
เดี๋ยวอากาศ
เอาเอาเอา
ลูกจะกินปลาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไอ้เปิดเดี๋ยว
นี่เสียงพวกเงี้ยหนา
เดี๋ยวเรามีโซเชียลดีกว่า
ผู้ใดที่เสียงดัง
เอ๊ะ
เย็นจ่อยๆเลย
เอ้ย
เอาเสียงไปตรงนี้
มา
มันก็ตัวนี้ลูกที่นี่ติดอยู่ข้างฝาอุ้ยอันนี้น้องเขาฟังว่าเลยว่าว่าดูบิกินี่ค่ะเขาเยี่ย
เหี้ยเลย
มาไกลมากแล้วนะบ่ตอนนี้น้อยไปแต่เพลงไงมากี่ไร่ค่ะ
เยี่ยแต่ร้ายเขาไม่เห็นขนมข้าวเหนียวอ่ะ
หวาน
ตากลมอยู่
เกี่ยวกับห้างๆเลยเพลงบ่ายแม่งบ่าย
นอน
เอาแม่งบอกเจ้านะเจม
ยัง
ตอนอยู่น่ะมันแบบโอ้ย
แก้วก็ว่าแป้งมันสิสะอาดได้จังไดล่ะมันสิใหญ่ขึ้นมาอยาก
นาน
เสริมความงาม
นานโดนขายละบาทนี่
กูสิไปสร้างให้หมอถอนออก
เนี่ย ไม่น่าเอาจะแบบเป็นเพื่อนเลย เห็นเบิร์ด
เบิ่งแถวแบบ
เออ
แต่กูสิบอกให้